สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเช้านะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่รำพึงนะคะ วันนี้เป็นอากาศค่อนข้างดีนะคะ เห็นไหมคะ ฟ้าแสงสีฟ้าสวยงาม เมื่อเช้าที่เราได้โพสต์ไปนะคะ เรื่องอสังหาเป็นฐานที่ มั่งคั่งของการลงทุนอสังหาระยะยาวนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะ ด้วยความที่เพจนี้ค่ะ เป็นเพจที่ทำการแลกเปลี่ยนในเรื่องของที่ดินแล้วก็ขายที่ดินเป็นหลักนะคะทำให้เราก็จะมีในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆมาเล่าให้ฟัง แล้วก็มีการไปสอแสวงหาข้อมูลต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนที่ดินนะคะมาเล่าสู่ฟังนะคะ โดยการเขียนบ้างโดยการไลฟ์สดบ้างนะคะ ซึ่งก็หวังว่าสิ่งที่เราเขียนไปค่ะจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ แต่วันนี้ค่ะที่เรามาพูดกันเรื่องนี้ด้วยความที่ว่าในปัจจุบันนะคะ ในเรื่องของที่ดินนะคะแม้ว่าอาจจะมีเป็นบางกลุ่มนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็บางกลุ่มอาจจะแบบว่าเพิกเฉยไป แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการลงทุนที่ดินมันจะถดถอยลงไปเนาะมันก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีคนสนใจอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ที่เรามาคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าที่ดินบางแปลงที่เราขายนะคะ มันอาจจะเป็นที่ดินที่อาศัยระยะเวลาในการปรับปรุง หรือที่ดินที่จะต้องแบบว่ามีการปรับปรุงระดับหนึ่งนะคะ เพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็เพื่อให้สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ อย่างที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็เป็นที่ดินที่ดั้งเดิมอะค่ะ เป็นที่ดินที่เป็นว่างเปล่าเนาะแล้วก็ยังไม่มีใครที่จะมาพัฒนาหรือถ้ามีมาอาจจะต้องแบบว่าทำเยอะหน่อยแบบนี้ค่ะ เราก็เลยเป็น อาสาเป็นตัวกลางนะคะ ในการที่จะพัฒนานะคะ เดี๋ยวเราดูที่ดินไปด้วยกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ แล้วก็คุยไปด้วยกันเนาะที่ดินแปลงนี้ก็เนี่ยค่ะ โดยรวมตรงนี้ก็อยู่ที่ 11 ไร่นะคะ ซึ่ง 11 ไร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควร แต่โชคดีที่แปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่มีรูปลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ดังนั้นเวลาที่เราจะ ออกแบบผังหรือเวลาที่เราจัดผังใหม่อะค่ะ มันก็เลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ แต่ละแปลงก็จะมีรูปแปลงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งไม่บ่อยค่ะที่เราจะสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ บางแปลงอะค่ะ เราจะต้องจัดผังเป็นหลายๆเหลี่ยมเนาะเพื่อ ให้สามารถที่จะมีพื้นที่ใช้สอยด้านในได้เยอะนะคะ แต่แปลงนี้เราทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะ วันนี้ก็คุยกันในเรื่องของอสังหาที่สร้าง ความมั่งคั่งระยะยาวให้นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะอาจจะมองแค่ในเรื่องของการถือเป็นมรดกหรือว่าการเก็บเอาไว้เพื่อจะทำบ้านแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นึกถึงว่ามูลค่าระยะยาวมันจะดีมากแค่ไหนนะคะ ดังหลายๆแปลงอะค่ะ อย่างหลายๆแปลงหรือหลายๆที่ดินบางผืนเนาะถูกเก็บมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ใช่ไหมคะ พอมาถึงรุ่นเราเนี่ยแหละค่ะนี่คือความมั่งคั่งก็จะมาอยู่ที่รุ่นเราใช่ไหมคะ เพราะสมัย ก่อนอาจจะ 30-40 ปีที่แล้วราคาอาจจะอยู่หลักพันหรือหลักหมื่นเนาะปัจจุบันก็กลายมาเป็นหลักล้านหลักหลายล้านไปแล้วนะคะ อย่างที่ดินผืนนี้เหมือนกันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าตารางวาจะอยู่ที่หลักพันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้อะค่ะ อาจจะขึ้นตารางวาแล้วเป็นหมื่นได้นะคะสำหรับผืนนี้ แล้วก็ยิ่งแบบว่าการขยายตัวของเมืองอยู่อาศัยหรือบ้านพักที่อยู่อาศัยค่ะกำลังคืบคลานมาค่ะ แน่นอนค่ะก็จะมีความต้องการที่มากขึ้น ก็จะมี ความเจริญเข้ามามากขึ้น การเข้าถึงที่มากขึ้น การมองเห็นที่มากขึ้น ก็จะทำให้ราคามันมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ ก็เป็นที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงนะคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เป็นด้านท้ายแปลงนะคะ ด้านท้ายแปลงแล้วก็เนี่ยค่ะหลักเขตสีแดงๆเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นแนวแปลงแต่ละแปลง ซึ่งเราทำเอาไว้เพื่อให้เวลาที่ ลูกค้าเข้ามาดูก็จะได้เห็นแนวเขตที่ชัดเจนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรายังมีผู้รับเหมาที่จะมาลงเสาไฟฟ้า ลงท่อประปา แล้วก็ทำถนนค่ะ เขาก็จะได้เห็นแนวถนน แนวแปลงที่ชัดเจนนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ทำเอาไว้ให้เห็นชัดเจนเลย แล้วก็เนี่ยเป็นพื้นที่โดยรอบ พื้นที่โดยรอบของที่ดินผืนนี้ก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่า แล้วก็อาจจะมีมุมที่เป็นธรรมชาติมีน้ำที่สามารถทำให้ ได้อากาศที่สดชื่นได้ความเย็นสบายสำหรับที่ดินแปลงนี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ เนี่ยค่ะพามาดูตรงนี้ เพราะว่า อยากให้ทุกคนได้เห็นสภาพเริ่มต้นของที่ดินก่อนบางแปลงอะเนาะเพื่อให้ทุกคนได้แบบนึกภาพตามค่ะว่าที่ดินบางแปลงอะ บางทีถ้าเราไปดูในเมืองเนี่ยแน่นอนมันอาจจะเป็นตึกรามบ้านช่องเยอะแยะใช่ไหมคะแต่ดั้งเดิมก่อนที่จะเป็นตึกรามบ้านช่องที่เยอะแยะขนาดนั้น อย่างน้อยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือรอบข้าง เดี๋ยวให้ดูไปด้วยเลยนะคะ นี่คือบริเวณโดยรอบของที่ดิน แถวนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีการถมเพื่อจะทำเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่เนาะ
ฝังเรียบร้อย
ครบหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อรอบเลยนะคะ
ฮะ
รอบเลย
รอบเลย
อ๋อ
ตื้น
มันตื้นใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่วานใบ
อ๋อ ได้เดี๋ยวค่อยให้น้องแก้มส่งทั้งหมดไปให้นะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวแจ้งให้
เขานับมาได้34ต้น
34 ต้น
มันฝังไว้โต๊ะฝังไว้ตื้นๆ
อ๋อ โอเค ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่มาเขา
ปลูกก็จะล้มแล้ว
แค่เหมือนให้เราเห็นว่าหลักหมุดอยู่ตรงไหน ค่ะ
ผมฝังใหม่หมด
อ๋อ ดีเลยค่ะ ดี
ฝังให้มันลึกเลย
<laughs> ได้
อันนี้เปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยน อ๋อ เอาอันที่อยู่ด้านในมาใช่ไหมคะ
เอาอันนี้เหลืออยู่
ค่ะ ก็ดีนะคะ มันสูงดี เห็นชัดดี
แล้วต้นใจต้นไม้นี่
ค่ะ
มัน ลงไปเยอะ
อ๋อ
ตามไป
<laughs>
แต่โผล่เห็นอยู่
มองเห็นนะคะอ๋อโอเคโอเค
ใช่
ได้ได้ค่ะได้
โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม และทำเลย
เออมาไลฟ์สดมาไลฟ์สดมาดูพื้นที่
อ๋อ
<laughs> โอเค
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้ที่ใครให้น้องแก้มเนาะ
ครับ
โอเค34ใช่ไหมคะ34ต้น
ครับ
โอเคค่ะ
เพราะว่าโอ้ขวางไว้นี่มัน
<laughs>
จะอยู่เลย
ตอนนี้ก็ดีเลยนะคะแข็งแรงขึ้น
แข็งแรง
ค่ะ
ขวางไว้ ประมาณเนี้ย
อ๋อโอเค
50% อ่ะ
โอเคค่ะ
ลึก
ค่ะขอบคุณค่ะ เขาทำทั้งวันเลยไหมคะทำกี่คนคะ
สาม
สามคนอ๋อไม่น่าวันเดียวเสร็จเลย
วัน เสร็จไปตั้งแต่เช้าเลย
<laughs> ค่ะอ๋อโอเคค่ะ
ครับ
อ๋อ โอเคค่ะก็เนี่ยแหละค่ะอันนี้คือเป็นเหมือนอยากให้ทุกคนได้เห็นพื้น ดั้งเดิมของที่ดินเนาะในแต่ละแปลงคือบางแปลงมันอาจจะสภาพที่ดีกว่านี้นะคะแต่ว่าด้วยความเป็นที่ดินนะคะดั้งเดิมก็จะเป็นลักษณะนี้ก่อนจะมีสิ่งปลูกสร้างก่อนจะมีถนนก่อนจะมีสาธารณูปโภคเข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นนะคะพื้นที่ที่แบบพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะถ้าใครที่ได้จองก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะเมื่อความเจริญเข้ามาถึงเมื่อความพร้อมเข้ามาถึงค่ะอันนั้นก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็นความมั่งคั่งระยะยาวก็คือการเติบโตตามกาลเวลานะคะการเวลาในที่นี้ก็คือด้านที่อยู่อาศัยด้านความต้องการด้านการเข้าถึงค่ะก็จะนี่แหละค่ะเป็นความมั่งคั่งอีกแบบหนึ่งที่ระยะยาวที่ถ้าเกิดท่านไหนที่สามารถรอได้นะคะก็จะได้กำไรจากการถือยาวเนาะอันนี้เป็นความมั่งคั่งอย่างแรกเลยที่หลายๆคนนะคะบางคนนะคะอาจจะมองที่ความพร้อมไปก่อนใช่ไม่ผิดหรือว่าไม่แปลกนะคะที่จะมองที่ความพร้อมเนาะเพราะว่าที่ดินที่มีความพร้อมเราก็จะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างสามารถที่จะประหยัดเวลาในการรอใช่ไหมคะแต่ว่าอีกมุมนึงที่จะต้องแลกกับเรื่องความพร้อมก็คือเรื่องของราคา เรื่องของราคาเรื่องของต้นทุนเรื่องของอะไรต่างๆที่เยอะเหมือนกันนะคะแต่อันเนี้ยก็จะมีข้อดีในเรื่องของราคาเช่นเดียวกันที่ยังถูกอยู่แต่ก็จะมีในเรื่องของเวลาที่เราอาจจะรอแต่ในการที่เราจะรอนะคะแต่มันก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบ อยู่เองไม่ได้ทำธุรกิจอย่างตรงนี้ค่ะมุมแรกเลยสำหรับท่านไหนที่ชอบ ท่านไหนที่ชอบแบบ ความเป็นส่วนตัวชอบบ้านที่มีบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะที่ดินแปลงนี้ก็จะเหมาะสำหรับการ สำหรับการทำบ้านที่มีอากาศที่ปลอดโปร่งมีความเป็นส่วนตัวนะคะสามารถที่จะมองเห็นวิวธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ไกลจากชุมชนไม่ได้ไกลจากตลาดไม่ได้ไกลจากแหล่งช้อปปิ้งมากนักที่สามารถที่จะไปได้นะคะ เนี่ยค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่200ตารางวานะคะราคาที่ 4,990 ต่อตารางวา ในขณะที่ถ้าเกิดว่า อีกมุมนึงค่ะแถวนี้ก็มีที่ดินอย่างอื่นเหมือนกันแต่ก็ที่มีความพร้อมในเรื่องของถนนที่มากกว่านะคะถนนอาจจะเป็นถนนคอนกรีตเข้าไปถึงแล้วแล้วก็มีบ้านเรือนข้างเคียงให้เห็นแล้วแบบนี้นะคะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นตารางวาละ 8,000 9,000 หรือ 10,000 ขึ้นแบบนี้นะคะนี่คือถ้าท่านไหนที่ยอมแลกรอแลกกับเวลาที่จะรอนะคะก็สามารถเลือกแปลงนี้ได้ค่ะ 4,990 ต่อตารางวา ตรงนี้ที่เห็นนะคะเรา ยังรอการพัฒนาอีก พอสมควรนะคะอย่างแรกเลยก็คือไฟฟ้าประปาที่เราจะต้องขยายเข้ามาให้ทุกๆแปลงนะคะแล้วก็ถนนที่เราจะต้องลงแนวให้เห็นชัดเจนมากกว่านี้ลงดินเพิ่มนะคะแล้วก็อัดบดให้แน่นนะคะเพื่อให้รถเข้ามาได้นะคะตอนนี้ดินก็จะนิ่มๆหน่อยนะคะขับรถเข้ามาแต่จะนิ่มหน่อยเท่านั้นเองแต่เราก็จะลงดินเพิ่มให้นะคะเพื่อให้มันแข็งแรงมากกว่านี้เพื่อให้เป็นรูปร่างถนนที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ อีกมุมหนึ่งของ ความเป็นข้อดีหรือว่าเป็นฐานที่มั่นหรือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวของที่ดินก็คือว่ามันสามารถจะสร้างมูลค่าได้หลากหลายนะคะบางท่านนะคะ จะเห็นว่าบางท่านจะซื้อที่ดินเก็บไว้เยอะแยะมากมายแต่ในซื้อที่ดินแต่ละแปลงก็จะอยู่คนละทำเล อยู่คนละทำเลมีหลายๆขนาดเอาไว้เพื่ออะไรคะเพราะว่าการซื้อหลายๆทำเลการซื้อหลายๆขนาดตรงนั้นนะคะจะเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยระดับหนึ่งยิ่งแปลงเล็กก็จะเป็นสำหรับคนอยู่อาศัยสำหรับคนที่มีงบน้อยใช่ไหมคะหรือแปลงใหญ่ก็จะสำหรับโครงการขนาดใหญ่หรือราคาถูกก็อาจจะมีเรื่องข้อจำกัดในเรื่องของการพัฒนาเพิ่มเติมราคาแพงก็จะมีข้อดีในเรื่องของการเข้าถึงง่ายสามารถปล่อยเช่าได้ง่ายแบบนี้แหละค่ะนี่คือเป็นมนต์เสน่ห์ของอสังหาหรือมนต์เสน่ห์ของที่ดินนะคะที่มีความแตกต่างกันในแต่ละที่บางทีอาจจะเปรียบเทียบกัน 100% ไม่ได้นะคะถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบกันที่ยอดเงินที่เราจะต้องจ่ายบางทีเราอาจจะต้อง ยอมลดข้อกำหนดของตัวเราเองลงไปด้วยอย่างเช่นว่าสมมติเรามีงบ1 ล้านเราอยากได้ที่ดินสัก1แปลงถ้าเป็นในที่ชุมชน1 ล้านอาจจะได้50ตารางวาใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นนอกชุมชนออกมาหน่อยหรือห่างตัวบ้านผู้อยู่อาศัยออกมาหน่อย1 ล้านอาจจะได้ถึง2งานแบบนี้นะคะนี่คือเป็น เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของที่ดินเหมือนกันขึ้นอยู่กับความชอบ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเจ้าของที่ดินเหมือนกันค่ะว่า จะพร้อมที่จะรับในเรื่องของข้อจำกัดเหล่านั้นหรือไม่นะคะ นี่พื้นที่แถวนี้นะคะโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราให้ดูเราแบ่งขายขนาดเริ่มต้นที่200ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 4,990 ต่อตารางวาค่ะมี ทั้งหมด9แปลงอยู่ในนี้นะคะ200ตารางวา300ตารางวา1ไร่แล้วก็2ไร่เราทำหลายๆขนาดด้วยความที่เราก็กระจายความเสี่ยงด้วยเหมือนกันคำว่ากระจายความเสี่ยงหมายถึงกระจายให้ลูกค้าหลากหลายความต้องการหลากหลายงบประมาณแบบนี้นะคะเพื่อให้สามารถจับจองได้ นี่นะคะเป็นเสาเขตที่เราเอามาลงประกบกับหลักหมุดนะคะเพราะว่า เสาเขตตั้งแต่ลงครั้งแรก มันไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะก็เลยเมื่อกี้ก็คุยกับคุณลุงผู้รับเหมาอะค่ะที่เขามาทำให้ใหม่นะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นแนวถนนนะคะนี่ก็คือเป็นแปลง200ตารางวาหน้ากว้างถึง22เมตรเลยนะคะนี่แล้วก็ลึกประมาณ30กว่าเมตรนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็บรรยากาศเห็นไหมคะตรงบ้านจัดสรรตรงนั้นนะคะเริ่มต้นบ้านจัดสรรตรงนั้นประมาณ60ตารางวา2ชั้นเริ่มต้นที่ 3,800,000 บาทนะคะนั่นก็คือเป็นบ้านจัดสรรที่เขาแบบจัดสรรมาแล้วเนาะออกเขาก็ทำสาธารณูปโภคให้พร้อม มีระบบอะไรต่างๆเยอะแยะแล้วก็มีกฎระเบียบใช่ไหมคะในขณะเดียวกันของเราเนี่ยราคาที่ดินอย่างเดียวเนี่ยก็คือแค่ 4,990 ต่อตารางวา2งานเนี่ยราคาไม่ถึงล้านถ้าเกิดท่านไหนมี ตั้งงบที่จะสร้างบ้านเอาไว้อีก1ล้านก็เท่ากับว่าทั้งหมดนี้คือ2ล้านได้พื้นที่ถึง200ตารางวา ได้พื้นที่เพิ่มได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มได้ทำกิจกรรมข้างในเพิ่มเติมแล้วก็ที่สำคัญคือกฎระเบียบ น้อยกว่าในโครงการบ้านจัดสรรนะคะนี่ก็จะเป็นข้อดีของที่ดินเปล่านะคะ สำหรับเรื่องของที่ดินเปล่าอีกอันนึงนะคะที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็คือมูลค่าระยะยาวมันจะมาจากทางไหนบ้างนะคะมูลค่าระยะยาวของที่ดินแต่ละแปลงนะคะอย่างน้อยๆเลยก็คือราคามันปรับขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้เพราะว่าที่ดินนะคะ ข้อดีก็คือมันไม่ได้เน่ามันไม่ได้เสีย คือมันไม่ได้มีวันหมดอายุถูกไหมคะ เราซื้อเก็บไว้เราไม่ทำอะไรอย่างมากเราก็จะไปจ่ายค่าภาษีใช่ไหมคะแล้วก็อย่างอื่นๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรแต่มูลค่าของมันเนี่ยไม่ได้ด้อยลงไปไม่ได้เสื่อมลงไปตามกาลเวลามันมีแต่เพิ่มกับเพิ่มเพราะความเจริญเข้ามาถึงเพราะ ผู้คนต้องการที่ดินมากขึ้นในขณะที่จำนวนที่ดินมีเท่าเดิมนี่แหละค่ะมันเลยเป็นการลงทุนระยะยาวที่ มันคุ้มค่ากับการถือครองกับการลงทุนค่ะ อย่างพื้นที่ตรงนี้นะคะ ต้องขออนุญาต บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือเราเล็งเห็นถึงศักยภาพในระยะ3ปี5ปีด้วยเหมือนกันค่ะอย่างตรงนี้มันเป็นช่วงต่อรอยต่อระหว่าง ระหว่างตัวเมืองตะพงตัวเมืองตะพงหมายความว่าตรงบริเวณตลาดตะพงอะค่ะซึ่งตรงนั้นเป็นตลาดใช่ไหมคะแล้วก็เป็นจุดตัดที่จะไปหาดแม่รำพึงก็จะมีบ้านเรือนอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะแล้วก็อีกมุมนึงก็คืออยู่ใกล้ในเมืองมากกว่า คราวนี้ตรงนั้นนะก็จะเริ่มหนาแน่นก็จะเริ่มมีการค้าขายที่หนาแน่นมีผู้คนเข้าไปเยอะตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นจุดที่จะรองรับการขยายของในตัวเมืองตะพงออกมาค่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งบ้านเพ ฝั่งบ้านเพก็จะเป็นฝั่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปอาศัยแล้วก็เข้าไปเพื่อเป็นทางผ่านไปยังเกาะเสม็ดตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่มีการค้าที่หลากหลายใช่ไหมคะพอมีการค้าที่หลากหลายผู้คนอยู่อาศัยมากขึ้นการขยายของที่อยู่อาศัยที่เป็นส่วนบุคคลก็จะขยายมาทางนี้เช่นเดียวกันทำให้ตรงนี้ค่ะ เมื่อผ่านไปอีก3ปี5ปีตรงนี้อาจจะหนาแน่นมากกว่านี้ตรงนี้ราคาก็จะมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะปัจจุบันเลยเป็น ช่วงอันดีที่ท่านไหนที่กำลังมองหาความเติบโตของที่ดินนะคะก็ต้องมาจับจองไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนาะถามว่าจับจองแล้วเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าเราไม่ได้จัดสรรงบประมาณเอาไว้หรือเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำบ้านอะไรต่างๆซื้อแล้วเก็บไว้ก็ปล่อยไว้เลยค่ะเพราะว่ายังมีเพื่อนบ้านอีกหลายๆแปลงที่เขาต้องการที่ดินทำบ้านต้องการที่จะ สร้างบ้านในพื้นที่บริเวณนี้นะคะดังนั้นเมื่อมีบ้านอยู่อาศัยบ้านข้างเคียงขึ้นมา มีสีสันมีการเข้าถึง แล้วก็เราก็จะสามารถของงบประมาณเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อจะทำเป็นคอนกรีตเข้ามาได้เมื่อตอนนั้นราคาก็จะยิ่งปรับขึ้นเข้าไปใหญ่นะคะปรับสูงขึ้นไปอีกตามกาลเวลาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นก็เลยเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ทำให้ที่ดินแปลงนี้น่าสนใจจริงๆในโซนนี้นะคะในโซนที่เป็นตะพงหรือแม้กระทั่งบ้านเพค่ะน่าสนใจกับทั้งหมดเพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวคือหาดแม่รำพึงเพราะว่าหาดแม่รำพึงอะค่ะเป็นทะเลที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจอยู่มากพอสมควรนะคะแล้วก็ ประกอบกับพฤติกรรมการพักอาศัยในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไปในแนวทางที่พักในมุมของครอบครัวใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพูลวิลล่าไม่ว่าจะเป็นบ้านให้เช่าเป็นหลังแบบนี้แหละค่ะซึ่งในพื้นที่ตรงนี้ถามว่ายังคงมีช่องว่างให้ทำธุรกิจนี้อยู่หรือไม่ต้องตอบว่ายังคงมีอยู่ค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยยังเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันค่ะทำให้แบบว่าการทำบ้านพักอะค่ะยังคง มีช่องว่างให้เราลงทุนได้อยู่ที่ว่าบ้านของเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนอยู่ในโซนไหนน่าอยู่แค่ไหนมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในเยอะมากมายแค่ไหนแบบนี้แหละค่ะแต่ในส่วนของเราเนี่ยเรามีหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของที่ดินไว้กับทุกท่านนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมเตรียมในเรื่องของ เอกสารต่างๆให้พร้อมสำหรับท่านไหนที่จะซื้อแล้วโอนเลยท่านไหนที่ซื้อแล้วสร้างเลยแบบนี้แหละค่ะแปลงของเราก็เหมาะเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นโฉนด แล้วเรียบร้อย บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ สวยๆเลยค่ะ จริงๆถามว่าจะต้องถมเพิ่มอีกไหม เพราะว่าในมุมของเรานะคะ เราจะทำถนนเพิ่ม ซึ่งถนนที่เราจะทำเพิ่มอ่ะ ก็จะเป็นถนนที่มันจะพอเราทำยกสูงขึ้นใช่ไหมคะ ถนนก็จะสูงกว่าระดับดิน ดังนั้นท่านไหนที่มีความ บอกว่า เอ๊ะทำไมพื้นที่ของเราต่ำกว่าถนนก็ถมเพิ่มอีกนิดเดียวค่ะ เพื่อให้ระดับให้มันสูงกว่า แล้วก็ค่อยทำกำแพง แล้วก็ค่อยไปถมสูงในพื้นที่ที่จะก่อสร้างบ้านอีกทีนึง ก็จะเป็นมุมมองที่ดีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ นี่แหละค่ะ อีกมุมหนึ่งของ การลงทุนที่ดินที่แบบสร้างมูลค่าได้หลากหลายนะคะ เพราะว่า อย่างพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราแบ่ง 200 ตารางวาในแต่ละแปลงเนี่ย อีกมุมหนึ่งคือลูกค้าสามารถแบ่งต่อได้ คือด้วยหน้าแปลงมันกว้างอยู่ที่ 22 เมตร อันนี้มองในมุมของแปลง 200 ตารางวาเนาะ ก็คือ ถ้าสมมติท่านไหนที่แบบซื้อแล้วยังไม่ได้ทำอะไร ซื้อแปลง 200 เก็บไว้ใช่ไหมคะ ด้วยความที่หน้าแปลงของเราเนี่ยอยู่ที่ 22 เมตร ลูกค้าก็สามารถที่จะอนาคตอะค่ะแบ่งครึ่ง เพื่อจะหลังหนึ่งส่วนหนึ่งทำบ้าน ส่วนหนึ่งขายต่อ หรือส่วนหนึ่ง ทำบ้านอยู่อาศัย ส่วนหนึ่งทำบ้านเช่าแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นความคลาสสิกของที่ดินนะคะ ที่สามารถแปลงมูลค่าได้แบบไม่จำกัดขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคน ส่วนอีกแปลงหนึ่งฝั่งนี้ที่เป็นฝั่ง 200 ตารางวาเนี่ย หน้ากว้างของแปลงเนี่ยเป็น 100 เมตรเลยค่ะ พอเป็น 100 เมตรเนี่ยลูกค้าก็สามารถจัดสรรพื้นที่ต่อได้นะคะ ว่าจะแบ่งแนวยาวเลย หรือว่าจะตัดถนนตรงกลางอีกทีนึงแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของฝั่งที่เป็น2 ไร่ที่สามารถทำได้นะคะ ราคาเราก็ให้ราคาเท่ากันเลยค่ะ 4,990 ต่อตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ พามาดูตอนกลางวันเป็นพื้นที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดมาจาก ตลาดตะพงนะคะ ก็ประมาณ 3 กิโลเมตร จากตรงนี้ที่จะไปถ้าเทียบเป็นระยะกิโลเมตรนะคะ ก็ประมาณ 3 เนาะไม่เกินนั้น แล้วก็ถ้าเกิดจะไปที่หาดแม่รำพึงอะค่ะ ตรงนั้นก็ประมาณ 1.5 หรือ 2 กิโลเมตร ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเทียบเวลาก็ไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขายเป็นที่ดินเปล่า ตรงนี้ก็จะเหลือแนวถนนแล้วก็ไฟฟ้าประปาที่จะต้องเข้ามานะคะ เนี่ยแต่ลูกค้าสามารถจองได้เลยค่ะ เพราะว่าโฉนดนะเรียบร้อยแล้วโฉนดเป็นแปลงย่อยๆนะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผังไว้ที่คอมเมนต์ให้เช่นเคยนะคะ แปลงนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ เรายังคงมีความเป็นธรรมชาติ ยังคงมีความเป็น ชาวบ้านอยู่นะคะ เพราะว่าลายล้อมบริเวณแถวนี้ค่ะ เป็นเจ้าของดั้งเดิมตั้งแต่ 10-20 ปีที่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าบางแปลงน่ะเขาอาจจะขุดหน้าดินไปขายเนาะทำให้มันเป็นบ่อ เป็นบ่อเป็นน้ำอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนเป็นที่รับน้ำแบบนี้ค่ะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยเพียงแค่รอจังหวะรอคนมาลงทุนเท่านั้นเองแต่แปลงนี้เรามาเริ่มทำก่อนเนาะถมที่ให้สวยงามแต่แปลงนี้ไม่ได้ขุดดินไปขายนะคะแค่เป็นที่ดั้งเดิมเป็นที่ไร่ที่นาแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ปรับดินให้เสมอให้สวยค่ะแล้วก็มาจัดล็อกเพื่อจะให้ลูกค้าสามารถจับจองได้นะคะ พื้นที่โดยรวมที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะใกล้หาดแม่รำพึงระยองนะคะราคาอยู่ที่ 4,990 บาทต่อตารางวาค่ะขนาดเริ่มต้นอยู่ที่200ตารางวานะคะ ความมั่งคั่งระยะยาวอีกอันนึงของที่ดินนะคะที่หลายๆคนจะเห็นก็คือถ้าสมมุติว่าที่ดินแปลงไหนเราอยู่ใกล้กับ ถนนหลักหรือใกล้กับแหล่งชุมชนอันนั้นก็จะสามารถปล่อยเช่าก็ได้ปล่อยเช่ารายวันปล่อยเช่ารายเดือนปล่อยเช่าบางส่วนแบบนี้แหละค่ะนี่ก็เป็นรายได้ที่สามารถทำได้โดยที่เรายังถือครองที่ดินอยู่แต่โอเคดังตรงนี้ถามว่าปล่อยเช่าได้ไหมปล่อยเช่าก็จะเป็นแนวเช่าของคนที่ทำบ้านเช่าอย่างทีนึงแบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเช่าแบบทำร้านค้าตรงนี้ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าทำร้านค้าต้องมีร้านอาหารหรือคาเฟ่แบบนี้นะคะแล้วก็สามารถจะตกแต่งพื้นที่ภายในได้เนาะแล้วก็ด้วยราคาของที่ดินนะคะเราก็จะจัดสรรงบประมาณต่างๆเพื่อมาตกแต่งภายในให้มีจุดเด่นให้มีจุดต่าง จะดีกว่าก็สามารถทำได้เหมือนกันตรงนี้นะคะและใกล้เคียงกันก็จะเป็นร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนนะคะท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้าไปสัมผัสบรรยากาศในร้านก็ลองดูนะคะร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนด้านในก็จะเป็นสวนมะพร้าวร่มรื่นดีมากเลยค่ะมีทั้งร้านอาหารมีทั้งรีสอร์ทให้พักแล้วก็มีทั้งเป็นคาเฟ่กาแฟนั่งจิบกาแฟนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าจะทำเป็นคาเฟ่เนี่ยแหละค่ะลองดูบรรยากาศก็สามารถปรับได้เป็นในแนววิวภูเขาวิว สวน <laughs> มะพร้าวบางส่วนแบบนี้ค่ะ นะคะหรือจะทำเป็นร้านอาหาร ก็ต้อง เข้ามาดูพื้นที่อีกทีนึงนะคะแต่ว่าตรงทางเข้าอะค่ะอาจจะต้องทำป้ายดีๆหน่อยนะคะทางเข้าเข้ามาเนี่ยเป็นถนน8เมตรนะคะเราทำเข้ามาให้เป็นยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยค่ะ มีพื้นที่ต้อง เนี่ยค่ะพอฝนตกก็จะหญ้าเจ้าชู้ก็จะเริ่มขึ้นเดี๋ยวต้องมานั่งตัดอีกทีนึงนะคะแต่ว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะดูแลความสะอาดตรงนี้ให้นะคะสำหรับท่านไหนที่ ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้มาอยู่อาศัยนะคะต้นไม้ก็จะดูแลไว้ให้ก่อนเนาะ โซนนี้นะคะเป็นโซนที่ดินเปล่าแล้วก็เป็นโซนที่บางช่วงอะค่ะ บางช่วงอะเจ้าของที่เขาไม่ได้มาดูแลถูกไหมคะพอไม่ได้มาดูแลเนี่ยหญ้าต่างเกิดขึ้นแล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบ ต้นบัวเกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะ นี่ บรรยากาศโดยรอบเป็นแบบนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินเปล่าในโซนหาดแม่รำพึงนะคะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะบรรยากาศสวยๆเลยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,990 ต่อตารางวา แล้วก็มีขนาดเริ่มต้นที่200ตารางวานะคะ200ตารางวา เดี๋ยวผังแปลงจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นผังแปลงไปด้วยกัน แล้วก็พิกัดแปลง สามารถเข้ามาที่ซอยลุงประโยชน์ได้นะคะสำหรับพิกัดของแปลงแล้วก็เข้ามาดูแปลงที่ดินนะคะ แต่บรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินเราก็จะมีโพสต์ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะคะ ฝากติดตามที่หน้าช่องนะคะ จะได้เห็นตั้งแต่ทางเข้า แล้วก็บรรยากาศโดยรอบ ส่วนผังแปลงก็จะมีไว้ที่คอมเมนต์ให้ค่ะ สนใจแปลงไหนติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ราคา 4,990 ต่อตารางวา เป็นราคาพร้อมโอนค่ะโฉนดแปลงย่อยออกเรียบร้อยแล้ว พร้อม แปลงเลยค่ะ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็แปลงนี้ที่สภาพที่เห็นปัจจุบันเนี่ยเรายังเหลือถนนที่จะต้องทำให้แล้วก็ขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าไฟฟ้าประปาเนี่ยทุกๆ แปลงเนี่ยก็จะได้เสาไฟฟ้าได้ท่อประปาอยู่หน้าแปลงหมดเลย เพื่อให้สะดวกในการที่จะขยายเขต หรือว่าต่อท่อเข้าไปในแปลง แล้วก็เพื่อให้ง่ายในการทำสิ่งปลูกสร้างภายในนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ 4,990 บาทต่อตารางวาทุก ๆ แปลงราคาเท่ากันค่ะ ใครมาก่อนก็เลือกแปลงมุมไปก่อนได้เลยนะคะ มีแปลงมุมอยู่ 4 แปลง มีแปลงขนาด 1 ไร่ 9 ตารางวา แล้วก็มีแปลงตรงนี้ค่ะที่ยืนอยู่ตรงนี้คือ 303 ตารางวานะคะ แล้วก็แปลงขนาด 2 ไร่เนี่ยก็จะได้เป็นแปลงมุมทั้ง 2 แปลงเลยค่ะ รูปแปลงสวยๆทั้งหมดเลยนะคะ ท่านไหนชอบแปลงขนาดเท่าไหร่จัดงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่ก็เลือกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ